คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสาธิตการติดตั้งโปรแกรมนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นให้เข้าไปที่เว็บ goodwork dot co dot th เมื่อเข้ามาที่เว็บ GoodWork เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่แท็บดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรม พอเข้ามาที่โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่โปรแกรม I-Cliqq นะครับ จากนั้นเลือกที่ดาวน์โหลดครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้โหลด Font Pack ไว้ด้วย ซึ่ง Font Pack ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์ต่างๆนะครับ ที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ที่ทางบริษัทได้ทำไว้ให้สำหรับลูกค้าของทาง GoodWork นะครับ และถ้าหากว่าโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดตัวติดตั้งนะครับ ดับเบิลคลิกได้เลยครับ คลิกซ้ายที่โอเคได้เลยครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการลง driver ของ Hard Lock และถ้าหากว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อความดังกล่าวขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกซ้ายที่โอเคครับ ในขั้นตอนนี้คลิกซ้ายที่ Next ครับ คลิกซ้ายที่ I accept ครับ และคลิกซ้ายที่ Next ครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าหากว่าคอมพิวเตอร์ของคุณลูกค้านั้นไม่มีตรง Company Name ก็ให้พิมพ์เป็น จี ดับเบิลยู นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายที่ Next ครับ และคลิกซ้ายที่ Next อีกครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายที่ Install อีกครั้งหนึ่งครับ รอจนกว่าโปรแกรมจะติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ และถ้าหากว่าติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว คลิกซ้ายที่ Finish ครับ และหลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรม I-Cliqq เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งฟอนต์นะครับ วิธีการติดตั้งฟอนต์ให้ดับเบิลคลิกที่ Font Pack by GoodWork ครับ สองพันสิบเก้า หลังจากที่ดับเบิลคลิกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้สังเกตตรง Destination Folder นะครับ ให้คลิกซ้ายที่ Browse จากนั้นให้เข้าที่ This พี ซี ครับ เลือกที่ Drive C เลือกที่ Program Files นะครับ ต้องเป็นคูณ แปดสิบหก นะครับ จากนั้นเลือกที่โฟลเดอร์ I-Cliqq และคลิกซ้ายที่ Font เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกซ้ายที่โอเค แล้วก็คลิกซ้ายที่ Extract เพียงเท่านี้โปรแกรม I-Cliqq ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ